ค่ะวันนี้จะพามาดูสายแดงกันหน่อยใครที่ชอบสายแดง ต้องต้นนี้เลยค่ะบาฮีแดง ลูกแดงๆสวยๆหวานกรอบอร่อยค่ะต้นนี้เลย ต้นนี้ก็อายุประมาณ หก หกปีนะคะ ต้นก็สูงประมาณ จะสองเมตรแล้วค่ะเมตรกว่าๆค่ะ มันปีนี้ออกแค่เก้าจันนะคะ ขึ้นมาดูกันค่ะวันนี้เราจะ วันนี้เราจะไม่ตกต่ำนะคะ เพราะว่ามันก็ มันได้ปีนขึ้นแล้วค่ะ จะไม่ตกต่ำ ปีนขึ้นมาดูค่ะ ค่อนข้างดกมากเลยค่ะ ค่อนข้างดก แล้วก็ ติดค่อนข้างดีมาก จะได้แต่งเยอะอยู่นะคะ แต่งเยอะอยู่ เพราะว่ามันดกมากเลยบาฮีแดงสายแดงลูกแดงค่ะ ใครที่อยากได้ลูกแดงๆเนี่ยต้องสั่งจองไว้นะคะเพราะว่าเรามีไม่กี่ต้น ใบมีฮีแดงต้นนี้ก็เป็น signature ของสวนเลยค่ะ ออกมาก็หมดก่อนเพื่อนเลย เพราะว่ามันมีต้นเดียวบาฮีแดง ออกมาเก้าจันสวยมากเลยค่ะ ติดดีมาก อัตราการติดดีมากเลย ค่ะ สายแดงสายแดง ลูกสวย หวานกรอบ ค่ะใครที่ชอบสายแดง เขาบอกว่า พันธุ์สีแดงนี้จะราคาสูงกว่า พันธุ์สีเหลืองนะคะ มันก็จริงค่ะต้นพันธุ์แพงมาก แต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่ แต่ถ้าบอกก็จะร้อง ถอยจักไม่เอาละ ไม่ปลูกดีกว่า ซื้อกินดีกว่า สายแดง แต่ที่สวนเราก็ขาย เท่ากันกับสีเหลืองนะคะ จะให้ลูกค้ามีตัวเลือก สีแดงสีเหลือง สีแดงก็อร่อยสีเหลืองก็อร่อยค่ะมันอร่อยเหมือนกัน ตัวนี้จะ ถ้าเป็นเจ้าของสวนก็บอกว่าสีเหลืองมันอร่อยกว่านะ เป็นลูกค้าก็บอกว่า สีแดงอร่อยกรอบหวาน ถ้าเป็นลูกค้าลูกค้าชอบสีแดง ใครก็สั่งแต่สีแดง ถ้าเกิดว่าอยากต้องการสีแดงอย่างนี้ก็สั่งจองได้เลยนะคะสีแดงมันจะมีไม่เยอะ ปีนี้น่าจะออกอยู่สองต้นนะคะ บาฮีแดง โคนิซี่สีแดงเราก็ยังเล็กอยู่นะคะ มาดูต้นนั้นบ้างต้นนั้นสูงเกือบสองเมตรแล้วค่ะ ต้นนั้นเป็นต้นแรกที่ออกจันเลย เพาะเมล็ด เค แอล เอาไว้ให้น้องแพะกิน แต่มันก็กินได้นะคะ สุกอ่ะ กินได้ แต่มันก็จะไม่หวานเหมือนบาฮี บาฮีจะหวานกว่า อันนั้นจะติดฝาด บาฮีจะติดฝาดน้อยกว่า บาฮีแดง เนี่ยค่ะ บาฮีแดง ถ้าใครชื่นชอบอินทผลัมนี่ก็ นี่เลยค่ะ บาฮีเลย จันนี้เพิ่งผสม จันขาวๆเนี่ยค่ะ เพิ่งผสมเมื่อเช้า มันจะขาวอย่างนี้ อันนี้ผสมวันที่ จันนี้ผสมวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ติดดีมากเลย ลูกดกสวยมากเลย มีเก้าจันเองนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้จันละกี่โล น่าจะไม่ถึงสิบโล เพราะว่าเราจะแต่งออกเยอะอยู่ จะแต่งออกลูกพอดีพอดีค่ะ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก เพราะว่าลูกค้าของเรา บางคนก็ไม่ชอบลูกใหญ่มากเกินไป เพราะว่าเวลาชั่งกิโลแล้วมันได้น้อยใช่ไหมคะ ก็จะเอาแบบลูกพอดีพอดี เออ กินอร่อย แล้วก็สมราคา ค่ะ บาฮีแดง เดี๋ยวเราลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ตกต่ำ ต้นนั้นก็เป็น บาฮี ดี พี ดี นะคะนะ นี่ฟักแฟงก็มีค่ะ ฟักแฟงลูกใหญ่ๆ ลูกละสิบบาท เนี่ยค่ะ ต้นนี้ก็ออก อันนี้ต้น ดี พี ดี นะคะ บาฮี ดี พี ดี สวยเหมือนกันค่ะ